มีแน่นอนใช่ไหมเด็กนี่
เฮ้ยไม่อยากอาชีพฉันไม่เอานะ
ไม่อาร์ตดอกไม่ได้อาร์ตดอกเอาเด็กเอาทรงเด็กๆเขาเรียกทรงเด็กๆอ่ะ
โอ้ยอย่าอัดคลิปฉันเลยตะโอนฉันที่เกียจไปโดนคำบ่นใน
ไม่อาร์ตไม่อาร์ตไม่อาร์ต
TikTok แกละ
ไม่ใช่อันนี้อันนี้นางอันนี้นางตัดทรง undercut เนาะ
ทูบล็อก
two block เนาะ เติ้ลตัด two block เนาะเติ้ล
ครับ อืมแล้วแก
เขามาประจำแล้วนะในเติ้ลมาตัดกี่ครั้งแล้ว
แล้วแกก็เอาโทรศัพท์ไปไกลด้วยตะวัน
เออกูก็เอาไว้ไกลๆอยู่เลยเอามึงมาดูที่ว่าให้กูไปจีบอะไรเมื่อกี้นี่
ไม่ว่าหรอก
หึ
นะฉันอยากคุยกับแก
ไม่อยากคุยเอ้าตอนลุงเรียกกูมาทำไม
ฉันที่พาแกไปจัดเด็กเฉย
พาไปจัดเด็กหมายความว่าเด็กนี่อายุตั้งแต่ยี่สิบห้าปีขึ้นไปนะ
จ้า
เป็นเด็กรุ่นเก่าเนาะ เด็กรุ่นเก่ายี่สิบห้าปีขึ้นไป แต่ทรงนี้เขาเรียกว่าทรงอะไรนะทูอะไร
ทูบล็อกครับ
ทูบ็อกเนาะนี่ดูวิธีแบ่งผมช่างเติ้ลครับเนี่ย ผมก็ถ่ายธรรมดาผมไม่ได้คิดอะไรมากมายหรอกกับคนที่มาตัด เพราะว่าด่างลายก็ผมก็รู้อยู่ว่ามาครั้งที่สามครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าแล้ว ครับนะเห็นไหม
เขาอายเหรอจาน
ฮะ
แล้วฉันที่พาแกไปโหนกระแสเลยนะ
อ้าวถ้าจะสายไปโหนกระแสเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ ดูนะครับหน้าตาช่างอ้อนกับคนที่มาตัดนี่หน้าตาใกล้ๆกันเลยครับ
ตะโอนก็ไปเด็กก็ไปไปเลิกถ่ายครับ
ครับ ครับขอบคุณครับอันนี้คือเป็น
แล้วฉันที่แม่ตัด
อันนี้เป็นแขกที่เขามาตัดผมแต่ช่างอ้อนก็ วันเสาร์เนาะไม่รู้จะทำอะไรดีก็เดินถ่ายรูปเล่นไปอย่างนั้นแหละครับ ขอให้ชาวเน็ตนี่ช่วยกันดูแลผมด้วยว่าผมยากจนขนาดไหนเงินทองไม่มีมีแขกมาวันละหัวสองหัวผมได้ถ่ายผมเขาก็ด่าผมอีกเอ้าผมก็ถอยออกมาจากร้านแล้วครับ
ถอยก็ไม่ถ่าย
ค่อยถอยออกมาถอยออกมา แล้วผมก็ขอบคุณนะครับร้านช่างอ้อนครับนี่ ขอบคุณมากๆเลยนี่ราคาก็ตามที่บอกนี่แหละครับสามสิบสี่สิบยี่สิบ ครับช่างออนนี่ดูมีสีชมพู ร้านตัดผมมีผ้าสีชมพูอยู่ครับขอบคุณครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับแล้วผมก็ขอบคุณนะครับร้านช่างอ้อนครับนี่ ขอบคุณมากๆเลยนี่ราคาก็ตามที่บอกนี่แหละครับสามสิบสี่สิบยี่สิบ ครับช่างออนนี่ดูมีสีชม